สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กันใน Throne and Liberty นั่นเองนะครับ คลิปนี้จะเป็นไกด์ดันเจี้ยน Tier สอง Lv.50 เนาะ คลิปนี้จะไปกันกับดันอ่า Boss Gaitan นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกดผิด อ่าเจ้านี่นะครับ Carmine Rage Island นั่นเองนะครับ บอสเป็น Gaitan เนาะสำหรับของใน dungeon นี้ที่จะมาหากันก็จะเป็นรองเท้านั่นเองนะครับ รองเท้า tier สองทั้งหลายนั่นเองเนาะ แล้วก็มีประดับอยู่นี้หน่อยอ่ะ มีตัวบราเซอ่า bracelet นะครับ แล้วก็ belt นั่นเอง belt นี้จะเป็นแบบ belt สายหลบ ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่มั้งอันนี้ แต่ตัวนี้ดีอยู่นะครับได้เลือดสำหรับใครที่อยากได้เน้นเลือดเยอะๆนะครับ กันเวทแล้วก็เลือดได้ฮิตด้วยอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผม matchmaking เลย ลืมแนะนำไปนะครับ ไม่แน่ใจตอน stream เปิดเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ การหา dungeon แบบการกด matchmaking เนี่ย เราจะได้ buff นะครับ ได้เลือดกับพลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้คือข้อดีของการ matchmaking นะครับ อ่ะก็มาครับเริ่มกันก็จัดทีมปกตินะ แท้งหนึ่ง heal หนึ่งนะครับ ที่เหลือก็ damage นะ จะใกล้จะไกลจะเวทจะอะไรก็แล้วแต่เนาะอ่ะ ก็เคลียร์มอนปกติครับ เข้ามาถึงก็ใส่มอนกันไป ปึ๊บ อันนี้ยิงประตูครับ ยิงประตูสักช่องหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับ ให้ไปกันต่อได้
인간이 섬을 휘젓고 다니는 꼴은 볼 수 없다부. 걱정하지 말라부. 인간은 안개숲을 절대.
แล้วเราก็จะมาเข้าสู่ช่วงห้องที่ผมเรียกว่าห้องแรก อ่ะ อันนี้ก็เคลียร์มอนทั้งหมดที่ขวางหน้าครับ พอแทงมาเอาโกแป๊บหนึ่งก็ได้ ขอเดินวนก่อน วิ่งแหลมมาก่อนเพื่อนนะครับ เดี๋ยวโดนใส่เอานะ ยิ่งบางๆอยู่ นี่จะมีมอนสอง wave นะครับสำหรับห้องนี้นะ มันจะมีเกิดมาอีก wave หนึ่งนะครับ สำหรับห้องต่อไปอันนี้นี่แหละนะครับที่น่าจะเป็นหนึ่งจุดที่ทำตี้บึ้มกันบ่อยนะครับ คนที่มีหัวแดงนะครับจะเห็นชื่อมอนอ่าคนที่มี mark แดงบนหัวนะครับรอดูเขาเปิดตัวไหนเรายิงตามครับ อ่าเขาน่าจะยังไม่เห็นครับอย่างนี้อ่าวนไปเรื่อยๆอ่านี่ผมเองเห็นไหมเราจะเห็นเลยครับว่านี่คือหัวแดง อ่าเจ้าตัวนั้นที่ชื่อคอวาร์ดนะครับ อันนี้เขาพยายามพากันวิ่งวนอ่า ปึ๊บ โอเค งดการใช้ท่าหมู่นะครับในห้องนี้นะงดการใช้ท่าหมู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวไปสะกิดตายผิดตัวตีบึ้มนะ ก็รอไปเรื่อยๆครับเนี่ยคนที่เล่นแทงเขาก็พาวิ่งให้เห็นชัดๆนะครับตัวไหนหัวแดงก็ตีตัวนั้น อ่ะไม่ต้องรีบครับค่อยๆเล่นห้องนี้ โอเคถูกตัวปะเนี่ย มีนตัวที่ชื่อว่ามีนอ่ะ ทำได้แค่เชื่อใจนะ <laughs> อ่าอันนี้คือผิดตัวเห็นไหม ผมว่าแล้วตัวนั้นมันยืนตีมึนๆ อ่ะก็คือถ้าตีผิดตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับโดน damage แรงมากบางคนอาจจะรอดนะ เออแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนี้แหละผมเลือดตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ร่วงครับ หมอนั่นเมื่อกี้เหมือนจะตีมั่วโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรอ่ะจริงๆก็คือถ้าเอาชัวร์ทุกคนยืนนิ่งๆไปเลยนะครับเพราะคนที่ตีอ่ะ มันจะเรียกว่าไงดีล่ะเขาจะต้องเป็นคนที่ mark แดงอ่ะก็คือจะเห็นว่าจะต้องตีตัวไหนนะครับ อันนี้ต้องการความสามัคคีครับแล้วก็ความเชื่อใจกันอันนี้ผม matchmaking เข้ามานะ โอเคตัวสุดท้ายนะครับอันนี้อ่ะ ห้องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับอืมอันนี้ผมตายตายไปสองรอบครับเจอพวก ทำแผนฆาตกรรมทั้งตี้ไปสองที แต่คือถ้ายังมีคนเหลือรอดอยู่ก็มอนจะไม่รีนะเราฆ่าไว้เหลือสองตัวเหลือตัวหนึ่งมันก็จะคาอยู่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหมดทั้งตี้จะ reset เริ่มเล่นใหม่นะอ่ะห้องนี้คือห้องปรับเซียนห้องหนึ่งนะครับ แดงเขียวน้ำเงินเหลืองฟ้า ผม mark จากเสานี้แดงเขียวเขียวผมเสานี้อ่ะถ้ากดผิดโดน stun นะครับ อ้าวกูกดผิดแสดงว่าผมจำผิดเองชิบหายแล้ว อื้อโอ้ผิดอีกเสาโดน damage อื้ออ่ะหมดหลอดไป อ่ะเป็นแบบนี้นะครับ คืออันนี้ผม อัดไปเล่นไปเลยนะครับผมอาจจะผมขาน เสียงชัดเจนแล้วนะแต่ไปเสาผิดเองอยู่ดีไอ้ทุเรศเอ้ย <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ mechanic ของเจ้าตัวเนี้ยประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวมันจะมาอีกรอบนึงตอนครึ่งหลอดนะ โดนระเบิดจะไม่ตายนะครับจะแค่หมดหลอดนะแล้วก็รีบฮิวสวนขึ้นมาครับเล่นได้แล้วก็อ่ะพื้นแดงเห็นไหมส่วนนี้มีพื้นแดงครับไม่มีอะไรนะหลบเรื่อยๆครับอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเอาชัวร์ๆก่อน อันนี้ต้องผมต้องโฟกัสนิดนึงนะ เอาแล้วครับมาแล้วครับ แดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้าจำแค่นี้พอ แดงน้ำเงินเขียวตรงนี้ตอนนี้เขียวชัวร์ อ่าถ้ากดถูกจะแบบนี้ครับเราจะมีโล่นะเราไม่โดน stun นะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวบอสมันก็จะบึ้มไปที โอเคก็เล่นต่อครับฆ่ามัน แครี่ ปึ๊บ พื้นแดงอย่าไปยืนแช่นะเห็นไหมแรงมากนะ โดนถักๆนี่คือโดน burn ต่อด้วยนะครับเจ็บอยู่ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ห้องต่อไปนะครับห้องนี้จะเป็นลากมอนให้โดนระเบิดนะครับถ้าเอาตามที่เข้าใจกันก็คือเรายืนรอครับ อ่าเรายืนรอไกลๆตรงนี้ครับให้คนที่เขามั่นใจเนี่ยเขาไปก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท้งแหละเนี่ยลากมอนไปโดนกับระเบิดนะมันจะมีกับระเบิดนะครับ ซึ่งถ้าสามารถจัดการมอนได้ด้วยการโดนระเบิดก็จะไวครับเราไม่ต้องมาตีไง อ่าเห็นไหม อ่ะนี่เหลือนิดหน่อยครับ เหลือก็ตีเอาครับ นิดเดียว อ่ะประมาณนี้ อ่ะ phase นี้เป็นแบบนี้ครับ และใช้เรื่อยๆเลย แล้วก็ตรงนี้อีกกรุ๊ปหนึ่ง ตรงนี้ก็เดี๋ยวทุกคนจะโดนล็อกหัวระเบิดหมดเลยครับ รอกด parry มารวมๆกันไว้ให้ได้ครับ ให้ระเบิดมากองกองรวมตรงมอนให้ได้เยอะที่สุด แบบนี้ parry อ่ะกะจังหวะประมาณนึงครับ แล้ว parry เอา เห็นไหมมีคนร่วงไปเลยครับ parry ไม่ทัน อ่ะซึ่งถ้าทุกคนมารวมอยู่กับจุดเดียวกันเนี่ย ให้มอนมากองกองรวมกันอ่ะ มันพอระเบิดปั๊บมอนมันจะหมดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเหลือก็ต้องมาเสียเวลาตีเอง อ่ะประมาณนี้ ตรงนี้ คนที่เล่นแท้งเนี่ยเขาจะไปล่อมอนเข้ามานะครับ คนที่ยิงไกลยิงระเบิดไปข้างหน้า รอดูเดี๋ยวมันจะวางระเบิดลงมา อันนี้คือเป็น mechanic ที่เดี๋ยวเอาไปใช้กับไอ้เจ้าตัวบอสที่กำลังวิ่งหนีเราไปอ่ะ นี่ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตายแล้วน่ะ ออกไม่ทันแล้วน่ะ เฮ้ย ทันเว้ย อ่ะ ประมาณนี้ครับ เห็นไหม แล้วก็ไอ้สองตัวหลังเมื่อกี้มันไม่โดนครับ โดนไปนิดเดียว โดนไม่เต็ม อืม อ่ะ แถวๆนี้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ทั้งนั้นเลยครับ ทั้ง อ่า ระเบิดที่ล็อกใต้ตีนเรานะครับ ต้องกด parry แล้วก็ยิงถังระเบิดจะเอามาใช้กับเจ้าบอสตัวนี้ครับ ที่เรากำลังจะเจอกันเป็น mini boss นั่นเอง พวกตามปลายทางของด่านเนี่ยไม่ยากครับ มันจะไปยากตรงบอสใหญ่เลย ที่ mechanic จะค่อนข้างต้องสามัคคีกันนิดนึง อันนี้เรามาถึงก่อน ก็ใส่ก่อนครับ ไม่ต้องพูดเยอะ ตอนนี้คนที่เล่นแท้งพยายามพาบอสหันหน้าออกจากเพื่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีพ่นไฟด้วยนะ อ่าเห็นไหมพ่นไฟนั้นนะครับ เพื่อนที่อยู่ข้างหลังโดนนั่นน่ะ อันนี้คือเขาทำดีแล้วครับ ทำถูกต้องแล้ว เนี่ยที่เหลือก็กองกองอยู่ข้างเดียวกันเอาไว้ อ่ะบอสกระโดด พอบอสกระโดดปั๊บย้ายแพลตฟอร์มครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นแบบนี้ย้ายแพลตฟอร์มมาสู้กันต่อครับ มีทั้งหมดสามแพลตฟอร์มนะ มันจะทำอย่างนี้อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ยังไม่เจอโยนถังระเบิดนะ ถือว่าชิลอยู่ parry โอ้โห แล้วผมโดนเป่า โอ้โห รับเละ ดีนะไม่ตาย อ่ะถังระเบิดมาแล้ว เนี่ยครับ ก็ตีให้ตก เลือกได้นะ ถ้าตีไม่ตกก็เนี่ยยืนตรง safe zone ได้ครับ แต่คนที่เขาตีใกล้เขาจะไม่มีที่ยืนอยู่ดีนะ ก็เพราะฉะนั้นตีให้ตกดีที่สุดครับ parry อ่ะ ประมาณนี้ อืม ขอสักทีก่อน ก่อนหนี ปึ๊บ ไปครับ เป็น parry ครับ ปึ๊บ โอเค อ่ะ ตรงนี้เรียบร้อย สำหรับสู้กับเจ้า mini boss ตัวนี้สำหรับคนที่ตายสามารถมาเติมได้นะ ก็ไป วิ่งแล้วก็บินมาใหม่นั่นแหละเนาะ ถ้าตายอ่ะ แพลตฟอร์มตรงนี้บินถึงนะ อ่ะ จากจุดเกิดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าตายคือเติมกันได้ ทีนี้เป็นห้องบอสใหญ่แล้วครับ อ่าโอเคครับก็อันนี้ผมอัดเป็น footage ตอนที่ผมกำลังหัดเล่นครั้งแรกๆมาให้ดูเนาะอันเมื่อกี้ที่ผม เล่นนี่มันจะเรียกว่าไงดีเขาไม่ค่อยสนใจ mechanic กันแล้วครับก็เลยอธิบายอะไรลำบากนิดนึงอันนี้จะชัดกว่าเนาะอันนี้คือมาเล่นตอนแรกเลยเนี่ยพวกผมเนี่ยคือจะคนที่เขาพาเล่นเนี่ยเขาจะ mark พื้นที่เอาไว้เลยนะครับเนาะไล่ตัวเลขจะดูงงๆนิดนึงนะก็เอาเป็นว่าตำแหน่งแรกสุดเนี่ยตำแหน่งที่ใกล้บอสที่สุดเนี่ยไอ้ mechanic ที่เราจะต้องมาต่อแถวกันเนี่ยมันจะเป็น mechanic ใหญ่ของการสู้กับบอสนะเออผมเรียกว่า mechanic ใหญ่แล้วกันเนาะก็ตำแหน่งการยืนก็คือคนหน้าสุดเนี่ยจะเป็นตัว damage นะครับแนะนำเป็นตัว damage ระยะใกล้แล้วกันก็ในที่นี้ก็จะเป็นตัวผมเองนะครับยืนหน้าสุดเนาะตำแหน่งที่สองเนี่ยเราจะใช้เป็นพระครับ คือพระจะอยู่คนที่สองตลอดเพราะว่าอ่า mechanic ใหญ่เนี่ยเมื่อครั้งที่สองเนี่ยเมื่อเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะมีตรงขวานฟ้าลงหัวด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นพระเนี่ยเขาจะได้คุมเลือดตัวเองได้ง่ายนะครับเพราะว่าปกติมันจะมีขวานแดงสุ่มขึ้นหัวคนนึงด้วยอยู่แล้วนะครับพระจะต้องคอยดูคนนั้นด้วยอยู่แล้วเนาะอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตรงที่สามก็จะเป็นตัว damage นะครับแล้วก็ จะเรียกว่าไงดีคนที่ยืนคนสุดท้ายจะเป็นตัว damage ระยะไกลเนาะแล้วก็จะเป็นแท้งเวลามาต่อแถวนะแท้งจะอยู่รองสุดท้ายนะครับเออเนาะมันจะเรียงแบบนี้ damage อ่า damage ใกล้เอาเอาใหม่เอาใหม่เรียง damage ใกล้พระ damage ไกล damage ไกลแท้งและก็ damage ไกลเออประมาณนี้นะครับก็คือแท้งจะอยู่รองสุดท้ายส่วนที่เหลือจะเป็นตัว damage หมดเลยครับก่อนที่จะเป็นพระแล้วก็ damage ใกล้สุดอ่ะ หวังว่าจะไม่งงกันเนาะอันนี้สำหรับการยืนเข้าแถวเรียงลำดับเนาะทีนี้เรื่องของ mechanic การเล่นเดี๋ยวดูกัน อ่ะก็นี้ mark หัวให้เห็นชัดๆนะครับ mark คนที่เป็นแท้งคนที่เป็นตัวตีไกลเอาไว้เนาะ อาจจะยืนกันแบบนี้นะครับคนที่เป็นตัวตีไกลที่ต้องยืนตรงนั้นเพราะว่าบอสมันจะใช้ skill ท่าฟาดพื้นระยะไกลเนี่ยใส่คนที่ตีไกลเสมอสลับกับแท้งนะครับ คนที่เหลือเขาจะได้ไม่ต้องมาคอยหลบด้วยไงอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อ่ะตัวบอสเนี่ยมันจะมีท่าปั่น ใกล้ตัวนะครับระวังนะคนที่ตีใกล้ท่าปั่นนั้นแรงอยู่นะครับก็คอยเข้าๆออกๆดีๆเนาะแล้วก็คอย parry ให้ได้จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะฟาดใส่คนที่ตีไกลนะครับ อ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆแต่พอมันฟาดไปสักสองครั้งเนี่ยจะเริ่มพุ่งแล้วอ่ะพุ่งใส่ตีไกลครั้งหนึ่งทีนี้เราถอยได้ครับอ่ามันจะพุ่งกลับมาแล้วพุ่งไปที่แท้ง อ่านี่ไม่ได้พุ่งไปที่แท้งต้องดูอันเนี้ยหลอนคือบางทีมันก็ไม่ได้พุ่งไปที่แท้งนะครับแต่ว่ามันจะพุ่งสามครั้งให้เตรียม alert กันเอาไว้เนาะใช้การกลิ้งนะครับยืน parry ไม่ได้ อ่าเสร็จแล้วรีบเข้าใกล้ตัวเนาะมันจะปั่นพายุใส่นะครับอ่าย้อนกลับไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งพุ่งครบสามครั้งเสร็จปั๊บรีบประชิดตัวเลยครับมันจะปั่นเพราะว่าตัวที่อยู่ตีไกลๆเนี่ยโดน damage อ่าหลังจากปั่นเสร็จจะเป็น parry หนึ่งครั้ง ปั๊บอ่าแล้วก็ reposition เล่นกันต่อครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรจะต้องเล่นอย่างนี้กันอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับมันพุ่งสามครั้งอีกรอบหนึ่งก่อนถึงจะเป็น mechanic ใหญ่อ่ะ ก็เล่นปกติเนาะอ่าทุบแท้งเห็นไหมแล้วคนที่เรา mark หัวว่าจะต้องเล่นไกลเขาจะเล่นไกลที่สุดเอาไว้ให้นะครับ อ่า เห็นไหมมันจะฟาดไปปั๊บอ่าฟาดครบครั้งที่สองแล้วรอดูนะครับใกล้แล้วเตรียมแล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งครับ มันจะพุ่งใส่คนที่ไกลก่อนอ่าปั๊บแล้วก็จะกลับมาตรงไหนสักที่หนึ่ง โอเคนี่เน้นกลิ้งกลิ้งไว้นะครับใครไม่ชัวร์ก็ stamina มันเพียงพออยู่นะให้กลิ้งสามครั้งอ่ะก็กลิ้งรัวๆไปเลยครับ ให้ครบหลบตอนที่มันพุ่งพอดีเนาะเอาชัวร์นะครับแต่เผื่ออยู่ๆมันพุ่งใส่เรานะ อ่ะตอนนี้ parry เสร็จปั๊บเข้าแถวครับเข้าแถวตามที่เราจัดกันไว้ตอนแรกไม่จำเป็นต้องมายืนตรง mark นะมันไกล อ่ะผมจะเป็นคนแรกนะเห็นไหมแล้วก็หยุดให้ดูลัคกี้ลูปิก้าเขาเป็นพระเนาะเขาจะยืนคนที่สองตามที่เราจัดกันไว้เลยนะครับแล้วก็ ตัวอื่นๆก็ไล่ๆตามกันมานะครับตอนนี้คือทุกคนมายืนเข้าแถวหมดเลยเมื่อได้ยินเสียงตรึงโซ่ปั๊บตัวผมที่อยู่หน้าสุดจะวิ่งออกมาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขวานเนี่ยมันจะตามผมออกมา อ่ะให้ดูตำแหน่งนิดนึงเห็นไหมตอนนี้คนที่ อ่าอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ครับทั้งหมดเลยจะไปโดนตึงสี่เสาเนาะแล้วพระเขาจะฟรีอ่ารอบนี้ไม่มีอะไรพระฟรีเพื่อที่เดี๋ยวจะได้ช่วยเพื่อนได้นะครับคอยไปไล่ฮิวให้อะไรส่วนผมเดี๋ยวพาขวานวิ่ง เห็นไหมอ่าเราเอาขวานไปอยู่ให้ไกลๆเพื่อนครับคนที่ตึงเสาอยู่ก็ดูไว้แล้วกันอันนี้ผมจำตำแหน่งไม่ได้เอาว่าเราดูบอสหันหน้าใส่ใครเตรียม alert เลยเตรียมวิ่งเลย ประมาณนี้นะครับอ่ะเนี่ยก็พยายามให้มัน อย่าไปทุบโดนเพื่อนนะครับแล้วตัวเราเองอ่ะอย่าหนีไปโดนนะคนที่โดนตรึงโซ่อยู่เนี่ยเมื่อหลุดจากโซ่จะโดน stun นะครับเพราะฉะนั้นทางวิ่งดูดีๆนะ ไม่ใช่เราวิ่งไปแล้วไปโดน stun แล้วแบบรอบหน้าโดนทุบต่อไม่ได้นะครับเมื่อทุบครบทุกคนมันจะพุ่งใส่แท้งอ่าประมาณนี้แล้วก็ reset เล่นกันใหม่ อันนี้คือ mechanic ใหญ่รอบแรกไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวรอบที่สองจะมีเพิ่มเติมก็คือว่าตำแหน่งที่สองที่เป็นพระที่ยืนฟรีเมื่อกี้ครับมันจะมีขวานฟ้าด้วย คนที่มีขวานฟ้าคือเดี๋ยวเลือดเขาจะลดเรื่อยๆไงก็เลยให้เป็นพระยืนตำแหน่งสองนะครับ จะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะเหตุผลก็คือพระเขาจะได้ฟรีเพื่อคอยช่วยเพื่อนนั่นเองครับอันนี้เป็นเรื่องของการเข้าแถว อ่ะแล้วเราก็เล่นกันต่อไปเรื่อยๆครับอ่ะพุ่งหนึ่ง พุ่งสอง และก็เดี๋ยวพุ่งสามเตรียมครับพุ่งสามเสร็จวิ่งหาเลยทุกคนวิ่งหาเลยเดี๋ยวมันจะปั่นตอนนี้อัดฟรีได้ครับตอนที่มันปั่นเนี่ย เดี๋ยวผมแปลงร่าง burst แล้วอ่ะ ปั๊บเสร็จแล้ว parry อ่าอันนี้ไม่มีอะไรครับเพิ่งเป็นการพุ่งสามครั้งครั้งแรกรอบแรกก็เล่นกันต่อครับรอจนพุ่งสามครั้งอีกรอบนึง น่าจะได้เห็นกันอยู่น่าจะทันอยู่ครับเพราะว่า damage เราไม่ได้แรงมากนะอันนี้ ปั๊บ ทุบครบแล้วสองครั้งเตรียมครับฟันหนึ่งฟันครั้งที่สองแล้วก็พุ่งใส่ตัวไกลอ่ามันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยืนไกลๆระวัง คนที่ยืนไกลคืออย่าไปยืนไกลซ้ำซ้อนกันนะครับมันจะทำให้บอสมันพุ่งไปแบบมั่วซั่วมากเลยนะให้ยืนไกลๆที่สุดไปเลยคนหนึ่งนะครับ อ่าผมว่าบอสตายว่ะบอสน่าจะตายก่อนครับไม่ได้เห็น mechanic ครั้งที่สองแต่มันจะเหมือนเดิมแหละเออเนี่ยอ่ะคือพอเสร็จจากรอบสองเนี่ยเราจะมายืนเข้าแถวกันเนาะหวังว่าจะไม่งงนะครับสำหรับ mechanic การสู้กับบอสเจ้ามันชื่ออะไรนะเคตากี้ไปตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้ฮะดัน dungeon นี้แล้วกันเนาะ Carmine Raid นะครับ อ่ะก็แถวๆนี้ใครที่มาลงก็ขอให้ได้ของที่อยากได้กันละกันนะครับของที่ตามหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรองเท้า tier สองนั่นแหละเออขอให้ได้ก่อนที่จะเอาเหรียญไป craft กันเนาะ ปึ๊บ อ่า โอเค กลิ้งสวนไปครับ ถ้าอยู่ไกลๆพอก็ถอย ถอยต่อได้นะ แต่ถ้าระยะแบบนี้ครับ ต้องกลิ้งสวนเอานะ แล้วก็เข้าใกล้เหมือนเดิม เตรียมเจอ mechanic ครับ ปั่นสวนไปก่อนแล้วกัน parry ครับ ทีนี้มันเหลือสี่คน ผมคิดว่าอาจจะโดนขึ้นเสาหมดเลยนะครับ อาจจะแย่อยู่ นั่นไง อ่า ปึ๊บ อ่า ทีนี้ดู ดูทางบอสดีๆนะ ว่าบอสจะหันไปทางไหนนะครับ เราจะได้ออกตัวทันนะ คอยเช็คดีๆ อ่า โอเค อันนี้คือพอคนน้อยเห็นป่ะ คนที่โดนตึงโซ่ไม่พอยังจะโดนบอสไอ้นี่อีก โอเค บอสตีไปทางนู้นครับ เราจะต้องเดินกลับไปครับ อ่า โอ้โอ้โอ้ โอเค ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ครับ ผมก็แค่ต้องเดินกลับไป บอสตายแล้ว อ่า โอเคครับ ปิดบอสทัน อ่า สำหรับ dungeon Tier สอง Carmine Rage Island ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆที่กำลังงงๆอยู่เนาะว่าดันนี้มันต้องเล่นยังไงลงยังไงได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับ ใครสงสัยงงตรงไหนก็ลองคอมเมนต์ถามด้านล่างกันเข้ามาได้แล้วกันเนาะ คลิปนี้เท่านี้ละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อย ไปแล้ววันนี้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ